ช่วงนี้การท่องเที่ยวหลายจังหวัดบางจังหวัดนั้นคนก็กลับไปกันคึกคักนะครับบางจังหวัดก็ยังไม่ฟื้นอย่างพัทลุงนะครับที่ถือเป็นเมืองแห่งขุนเขาแล้วก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองอันดับต้นๆของประเทศที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแต่ช่วงโควิด -19 ก็ซบเซาไปเยอะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับผู้ประกอบการก็ต้องเร่งปรับปรุงสถานที่และก็บริการด้วยให้มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอีกครั้ง คุณสนธยาแก้วขำพาไปชมความพร้อมด้วยกันครับ
การสีข้าวตำข้าว ด้วยครกสีโบราณของแหล่งท่องเที่ยวนาโปแกในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เป็นกิจกรรมฐานการเรียนรู้เรื่องนา ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวมาเลเซียให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับฐานการเรียนรู้วิถีการดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวพัทลุงอีก7ฐาน อาทิฐานสมุนไพร มโนรา หนังตะลุง อาหารและขนม ก็ได้รับความสนใจไม่แตกต่างกัน ซึ่งผู้ประกอบการพยายามแปลเปลี่ยนวิถีวัฒนธรรม ให้เป็นการท่องเที่ยวที่จับต้องได้
จุดหลักของการท่องเที่ยวพัทลุงที่จุดแข็งจริงๆคือเกี่ยวกับวัฒนธรรม ตั้งแต่วัฒนธรรมนา วัฒนธรรมเรื่องอาหาร วัฒนธรรมเรื่องวัด วาราม วัฒนธรรมเรื่องศาสนาพวกนี้เป็นจุดแข็งของพัทลุงทั้งหมด ทีนี้เราก็ต้องเริ่มมาทำว่าจุดแข็งพวกนี้เราต้องทำแบบ เป็นภาพลักษณ์ที่ได้เห็นให้เขาสัมผัสได้ บริโภคได้
จำนวนนักท่องเที่ยวซึ่งเดินทางเข้าสู่จังหวัดพัทลุงในขณะนี้ยังมีไม่มากนัก หากเปรียบเทียบกับช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งจังหวัดพัทลุงเป็นเมืองรองการท่องเที่ยวที่เป็นเป้าหมายการเดินทางอันดับต้นๆของประเทศ อร่อยครับ แม้สถานการณ์โรคโควิด -19 จะเริ่มเบาบางลงแต่บรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นเมืองรองด้านการท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ซึ่งผู้ประกอบการคาดหวังว่าการร่วมมือของหลายภาคส่วนจะทำให้เมืองรองการท่องเที่ยวแห่งนี้กลับมาฟื้นตัวอย่างเต็มที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนและชาวบ้านที่นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มังกรขนาดใหญ่รวมถึงคิงคองลากเรือสำเภาเป็นประติมากรรมซึ่งถูกสรรสร้างขึ้นกลางท้องทุ่งนาเขียวขจีในพื้นที่ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทลุง ซึ่งแม้นักท่องเที่ยวจะยังมีไม่มากนัก แต่ทางผู้ประกอบการก็พยายามปรับปรุงสถานที่สร้างความพร้อมเพื่อรองรับผู้มาเยือน เพราะมองว่าทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์และวิถีวัฒนธรรมอันโดดเด่นจะเหนี่ยวนำนักท่องเที่ยวให้หวนกลับมามากขึ้น
และบ้านเราก็มี วิว มีภูเขาอะไรพวกนี้ทำให้ ดูสวยตลอดเวลาสดชื่นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะชอบมาก ไม่ว่าลูกค้าคนไทยหรือมาเลจะชอบบรรยากาศแบบทุ่งนาแบบนี้ค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง การท่องเที่ยวฟื้นตัวเพียง30%และจำนวนนักท่องเที่ยวจะยังเป็นเช่นนี้ไปอีกระยะหนึ่ง ผู้ประกอบการจึงจำเป็นต้องปรับตัวเรียนรู้เรื่องการตลาด สร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยว และสร้างเครือข่ายข้ามจังหวัด เพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาว
มีแผนสำรองไว้นิดนึงว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่มาช่วงนั้น แล้วมาช่วงไหน เราต้องมาวิเคราะห์การตลาดอีกรอบหนึ่งสำหรับในเรื่องของที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะคะพอระยะยาวเนี่ย แน่นอนเลยนะคะเป็นเรื่องของความยั่งยืน
จังหวัดพัทลุงจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งจะมีนักกีฬาและผู้ติดตามเดินทางเข้าสู่จังหวัดพัทลุงกว่า 20,000 คน และคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท ช่วยเป็นแรงกระตุ้นให้เมืองรองการท่องเที่ยวแห่งนี้ได้ฟื้นตัวมากขึ้น สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน